สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P1166P นะครับเป็นการทดสอบก่อนที่จะส่ง สินค้าให้ลูกค้านะครับ เนื่องจากว่าลูกค้านะครับเป็น หลวงพี่นะครับอยู่ที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ สั่งซื้อโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น P1166P ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับ Sisaket Channel เรานะครับจะต้องทำการทดสอบเครื่องนะครับก่อนที่จะ ทำการส่งนะครับเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อย เสียบปลั๊กเสียบสาย HDMI ไว้เรียบร้อยนะครับเปิดกันเลยนะครับ เปิดทดสอบกันเลยนะครับเปิดทดสอบก่อนส่งนะครับ หลังจากที่ทดสอบเสร็จแล้วก็จะนำส่งขนส่งเคอรี่ให้กับลูกค้านะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Acer Projector P1166P นะครับความสว่าง 2,700 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,700 ลูเมนเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเปิดเครื่องปล่อยแสงออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับลำแสง ปล่อยออกมาแล้วครับของ Acer นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเมนูเพื่อไปปรับ หน้าจอมันจะเบลอๆนะครับนี่ครับเห็นไหมครับตัวหนังสืออ่านแทบไม่ได้เลยเราจะต้องมาปรับโฟกัสตรงนี้นะครับตรงหน้าเลนบริเวณนี้หมุนซ้ายขวาเอาเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะปรับนะครับไปเดี๋ยวมันดับไปก่อนปรับนะครับ ปรับให้มันชัดขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับชัดแล้วเริ่มแล้ว โอ้โห ชัดสุดๆเลยครับหลังจากที่ปรับเป็นตัวหนังสือมาแล้วนี่ครับ คุณผู้ชมครับ ดูตัวหนังสือเวลาเราไปทำไปเขาเรียกอะไรไป present งานเนี่ยให้ตัวหนังสือมันชัดๆแบบนี้นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดๆเลยครับเอาละครับทดสอบ ชมไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับว่าจะคมชัดจะสว่างสักแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้านะครับมาดูกันนะครับ มาดูความแจ่มความสว่างกันครับสำหรับ Acer 2700 ดูครับโอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ สำหรับความแจ่มความสว่างตรงนี้นะครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ดูครับนี่นะครับก่อนที่จะทำการส่งให้ลูกค้าถ้าเป็น DLP Projector มันจะแบบนี้นะครับมันจะเหมือนกับเวลาเราเอามือถือถ่ายมันก็จะเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้แต่ไม่ใช่เกิดจากโปรเจคเตอร์นะครับเกิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับเกิดจากกล้องนะครับ เกิดจากกล้องของเราเองครับนี่ครับภาพคมชัดแล้วก็ สวยงามวิ้งวิ้งเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆนะครับนี่ก็คือการ ทดสอบก่อนนำส่งให้ลูกค้านะครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับคมชัดแจ่มมากครับดูครับดูภาพครับ ที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นวิ้งวิ้งวิ้งนี่ก็คือเกิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับถ้า DLP Projector นะครับเวลาถ่ายนะครับ เขาเรียกว่า frame rate มันจะไม่ตรงไม่เท่ากับมือถือนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็น DLP Projector แต่โดยรวมแล้วภาพสว่างคมชัดแล้วก็แจ่มนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับทดสอบแค่นี้ก็พอนะครับปิดเครื่องนะครับปึ๊บ หลังจากที่เรากดปิดเครื่องแบบนี้แล้วนะครับหลังจากที่ กดตืดแบบนี้แล้วเนี่ยครับมันยังไม่ดับเลยนะครับถ้าเป็น DLP Projector นะครับพัดลมยังทำงานนะครับนี่ครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งถอดปลั๊กนะครับคุณผู้ชมครับรอจนกว่า ที่เสียงพัดลมมันจะเงียบไปนะครับนี่ครับ ยังพัดลมยังเป่าความร้อนอยู่เลยถ้าเป็น DLP Projector จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ รอนะครับรอให้พัดลมหยุดทำงานรอให้แสงดับนะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดแล้วนี่ครับแสงยังติดอยู่นะครับ ให้สังเกตแล้วจอก็ไม่ออกไปแล้วแต่แสงยังติดอยู่แล้วพัดลม ก็ยังทำงานวื้ออยู่เลยอย่าเพิ่งถอดปลั๊กนะครับให้เสียบปลั๊กไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอแก้งสนามนางเดี๋ยวผมจะออกไปส่งให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ